ทีนี้ จากคลิปเมื่อสักครู่หลายคนสะเทือนใจหลายคนก็ยุเลยยุให้ผู้ประกอบการธุรกิจท่องเที่ยวในจังหวัดเชียงราย รวมตัวกันฟ้องผู้หญิงที่ลักลอบ
ฟ้องได้ไหม เรียกค่าเสียหายได้ไหม
เข้ามาทางช่องหมาลอดนะ
ช่องธรรมชาติแล้วก็เที่ยวตลอดทั่ว ตลอดเที่ยวไปทั่ว
ก็เข้าข่าย อาจจะเป็น super spreader หน่อยๆนะครับน่าจะฟ้องเป็นคดีตัวอย่าง
อืม ค่ะ
มีเงินจ่ายไม่มีเงินจ่ายไม่รู้
แต่ฟ้องให้เป็นคดี
ชดใช้ค่าเสียหายได้หรือไม่ไม่ทราบแต่ต้องฟ้องให้เป็นเยี่ยงอย่างฟ้องให้เป็นตัวอย่าง
อืม ค่ะ
เราจะต่อสายไปที่
เราจะต่อสายไปที่คุณกิตติทิพย์สกุลนะคะที่ปรึกษาสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดเชียงรายค่ะเดี๋ยวสักครู่นะคะเราจะต่อสายไปที่คุณกิตติทิพย์สกุลค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะท่านที่ปรึกษาคะ
ครับสวัสดีครับคุณกิติฮะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณดนัยคุณอมรรัตน์ครับ
ครับ
ค่ะ
คุณกิติครับเห็นว่าในวันพรุ่งนี้วันที่8นะครับทางสภาอุตสาหกรรมท่องเที่ยวเชียงรายทางสมาคมสมาพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือเชียงรายจะมีการประชุมประเมินสถานการณ์กันใช่ไหมครับ
ครับก็จะมีการ เรียกประชุมนะครับ บรรดาผู้ประกอบการนะครับโรงแรมร้านอาหารสถานบันเทิงหรือแม้กระทั่งท่องเที่ยวชุมชนนะครับ
ครับครับ
เข้ามาพูดคุยกันแล้วก็พูดถึงเรื่องของ มาตรการเกี่ยวกับเรื่อง HSA นะครับที่ มาตรการเกี่ยวกับเรื่องดูแลเรื่องสุขอนามัยของ
โอเค
สถานบริการนะครับ
ครับ ครับครับ
ครับ
มาตรการดูแลสุขอนามัยครับเชิญฮะ
แล้วก็จะมีการ ครับแล้วก็จะมี การพูดคุยกันเรื่องความเสียหายที่เกิดขึ้น จากเหตุการณ์โควิดอย่างนี้นะฮะ
ครับครับ ครับ
ค่ะ
แล้วก็ จะคุยกันว่าเราจะทำยังไงกันต่อนะครับกับเรื่องปัญหาที่เกิดขึ้นนะครับ
อืม
ครับ
เพราะว่าพวกเราเห็นตรงกันว่าปัญหามันมีสองส่วน
ครับ
ค่ะ
ส่วนหนึ่งก็คือคนลักลอบ
ครับ
เข้ามาตามด่าน
ค่ะ
ตามเขต
ครับ
ตะเข็บชายแดนนะครับอันนี้คือปัญหาแรก
ค่ะ อืม
แล้วก็ปรากฏว่ามีการติดโควิดแล้วก็เอามาเผยแพร่ใน
ครับ
เชียงรายหรือในประเทศไทย
ครับ
แล้วก็ ปัญหาที่สองก็คือปัญหาเกี่ยวเรื่องการสื่อสารข้อมูล นะครับที่มันมีข่าวลือข่าวอะไรเยอะแยะไปหมดเลยนะครับเราก็เห็นว่าสองประเด็นเนี่ย
สื่อสารข้อมูล
เราจะทำยังไงเพื่อการแก้ไขปัญหาตรงจุดนี้
ครับ
นะครับอย่างกับประเด็นในเรื่องการสื่อสารข้อมูลเราก็ได้
ครับ ครับ
รวบรวมกันวันนั้นมีการประชุมทั้ง กลุ่มที่เป็นหอการค้าสภาอุดท่องเที่ยวแล้วก็ สมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยว
ครับ
นะครับก็ตกลงร่วมกันว่าได้ข้อสรุปเบื้องต้นวันหนึ่ง
ครับ
ควรจะให้จังหวัดเนี่ย ให้ศูนย์เนี่ย ศูนย์เกี่ยวกับติดตามเรื่องโควิดเนี่ยให้ข้อมูลที่เป็นฉับพลันนะครับ
ครับ ครับ
ให้มัน อันไหนสงสัยก็สามารถตอบข้อซักถามกับสื่อเพื่อที่จะได้ประชาสัมพันธ์อย่างถูกต้อง
ครับ
อืม
นะครับให้กับประชาชนทั่วไป
ครับ ครับ
นะครับแล้วก็มีการเสนอแนะในเรื่องของการ Big Cleaning ทำความสะอาดนะครับในแหล่งท่องเที่ยวนะครับในอำเภอที่มีความเสี่ยงเพื่อแล้วก็ในสถานบริการอย่างนี้นะครับเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้กับนักท่องเที่ยวโดยทั่วไปนะครับแล้วก็การปฏิบัติตาม
ครับ ครับ ครับ
New Normal นะครับซึ่ง
อือหือ
ผู้ประกอบการของเชียงรายเนี่ยเราได้มาตรฐานเรื่อง HSA เนี่ยกันเยอะมากนะครับแล้วก็เราทำกันมาตั้งต่อเนื่องมาแล้วตั้งแต่ เริ่มต้นที่เจอโควิดแล้วก็ปิดสถานบริการปิดเมืองอะไรพวกนี้นะฮะเราก็ทำกันมาโดยตลอด
ครับ ครับ
นะฮะและในครั้งนี้เนี่ยฮะประมาณก็คราวนี้มาพูดถึงเรื่องประเด็นปัญหาเรื่องคนลักลอบนะครับ
ครับ
ความจริงเราก็อารุ่มอร่วยกันมาโดยตลอดนะครับ
ครับ
แต่ครั้งนี้เนี่ยฮะเนื่องจาก ได้มีการวงในพูดคุยในที่ประชุมกันเบื้องต้น
ครับ
เขาก็บอกว่าเฮ้ยอย่างนี้ เราต้องฟ้องเพื่อให้เป็นคดีตัวอย่างนะครับ
อืม
อืม
ก็เลยจะรวบรวมข้อมูลกันทั้งหมดนะฮะว่าไอ้คนเพื่อที่คนที่ลักลอบเข้ามาแล้วก็ไอ้เครือข่ายที่ทำเป็นกระบวนการนำคนเข้ามาจากต่างประเทศเนี่ยอย่าง
ครับ
ค่ะ
ไม่ถูกต้องผิดกฎหมายเนี่ย นะฮะมันควรที่จะมีอะไรฮะ การลงโทษหรือบทลงโทษอะไรท
ครับ
ี่ทำให้เกิดความเสียหายขึ้นในกับเชียงรายหรือในกับประเทศไทย
ครับ ครับ
เราก็ผู้ประกอบการก็เลยรวมตัวกันฮะจะคุยกันวันที่8นี้เพื่อจะได้ระบุว่าเราจะทำยังไงแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ประสานกับสภาทนายความ
ครับ
ของจังหวัดเชียงรายนะครับเพื่อที่จะได้มีข้อตกลงร่วมกันว่าเราจะทำยังไงกันต่อ
อืม ครับ ครับ ครับครับแต่มีคนยุฟ้องนะคุณกิติมีคนยุฟ้องเหรอคือไอ้คนถูกฟ้อง
นะครับ
ผู้หญิงพวกนั้นที่เล็ดรอดมาจากทางวันจีวันจะมีเงินจ่ายไม่มีเงินจ่ายไม่ใช่ประเด็นประเด็นก็คือมันต้องฟ้องให้เป็นเยี่ยงอย่างเพื่อให้เกิดความตระหนักนะฮะมีคนยุฟ้องนะ
ครับ
อืม
มีคนเชียร์ให้ฟ้องเยอะเลย
โอ้
ค่ะ
เยอะครับมีคนโทรมา <laughs> บอกผมทั้ง LINE ทั้ง Facebook ทั้งอะไรพวกนี้นะครับก็เรา
ฮะ
ก็จะขอมติกับทางผู้ประกอบการทุกคนนะครับ
ฮะ
เพราะว่าถ้าเราจะแจ้งความดำเนินคดีแล้วก็ฟ้องก็คงฟ้องแพ่งนะครับ
ครับ
ค่ะฟ้องแพ่ง
เพื่อให้เป็นคดีตัวอย่างแล้วก็ ความจริงประเด็นสำคัญก็คือ ทั้งที่จังหวัดเชียงรายนะครับเขาก็ออกมาตรการว่า คนที่อยู่ ตามตะเข็บชายแดนหรือเข้าไปทำงานที่ท่าขี้เหล็กเมียนมาเนี่ยนะฮะขอให้เข้าตามช่องทางที่ถูกต้องเพื่อที่
ครับ ครับ
ฝ่ายทางราชการเนี่ยเขาจะได้ตรวจ
ครับ
แล้วก็กักตัวแล้วก็
ครับ
ช่วยดูแลให้นะครับนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าคุณยังทำกันอย่างนี้อยู่ยังสร้างความเสียหายนะครับยังทำผิดกฎหมายมันก็ถึงข่าวจำเป็นที่ทางผู้ประกอบการนะครับท่องเที่ยวเนี่ยเขาจะต้องรวมตัวแล้วก็ฟ้องเรียกร้อง
ครับ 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 ครับ
เพื่อ เป็นคดีตัวอย่างอันนี้
ครับ
เราได้พูดคุยกันเยอะครับ
อ๋อครับครับมีความน่าจะเป็นนะแต่อยากให้ฟ้องจริงๆทำไมฟ้องแค่แพ่งอย่างเดียวไม่ฟ้องอาญาด้วยล่ะฮะ
มีความน่าจะเป็น
เดี๋ยวก็คุยกันพรุ่งนี้ฮะว่าจะเป็นแพ่งหรืออาญายังไงนะครับก็ผมก็ต้องเคารพในมติของที่ประชุมด้วยนะครับ
ครับ ครับ ครับฟ้องแพ่งอย่างไรก็ไม่มีปัญญาชดใช้ความเสียหายหรอกถูกไหมฮะ
แต่เป็นกรณี
แต่
ครับ
ตัวอย่าง
ประเด็นของเราก็คือต้องการทำให้เกิดความตระหนักถูกไหมฮะความสำนึกอะไรประมาณนั้นแล้วมันก็ต้องขู่กันดังนั้นถ้าจะขู่กันเนี่ย
ใช่ครับ
มันก็ต้อง ฟ้องทางอาญาด้วยหรือเปล่า
จะได้หวาดจะได้กลัวด้วย
คือความจริงเนาะผมก็เห็นทาง ท่านอนุทินเขาก็บอกว่าเขาจะดำเนินการอยู่แล้วนะครับพวกที่ลักลอบเข้าผิดกฎหมายอะไรพวกนี้นะครับ
อ๋อ อื
ก็จะดำเนินคดีอย่างนี้นะครับพวกเราก็เลยมีมุมมองอีกมุมมองหนึ่งนะครับ
ม อืม ครับ
ก็เดี๋ยวค่อยคุยกันครับว่าจะทำกันยังไงดีครับผม
ครับ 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 ครับครับแต่เขาว่าสิ่งที่น่าหวาดเสียวที่สุดก็คือคนไทยที่ยังตกค้างอยู่ที่วันจีวันที่ยังตกค้างอยู่ใน สถานที่ต่างๆในท่าขี้เหล็กมันมีจำนวนเท่าไหร่กันแน่ตัวเลขดูเหมือนจะสะบัดไปสะบัดมาบอกว่าบางคนก็บอกว่าวันจีวันมีคนไทยไปทำงานแค่180ซึ่งหลายคนก็ไม่ค่อยเชื่อหรอก
อืม
นะฮะ ทีนี้
ครับ
ไอ้ตรงเนี้ยมันน่าหวาดเสียวถ้าข้อมูลพื้นฐานมันไม่มีอยู่ในมือทางการเนี่ยในการกุมสภาพ มาตรการมันก็ยากขึ้นนะตรงนี้กังวลไหมครับคุณกิติฮะ
พวกเราก็มีความกังวลอยู่แล้วนะครับแต่เราก็ยังเชื่อมั่นในหน่วยงานของราชการนะครับโดยเฉพาะนำโดยท่านผู้ว่าแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่นะครับในทัพภาค
ครับ ครับ
3ก็ลงพื้นที่หมดแล้วอย่างนี้นะฮะตึงแนวตะเข็บชายแดนแล้วก็ได้มีการประชาสัมพันธ์
ครับ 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 ครับ
ผ่านเครือข่ายของ ผู้ที่ไปทำงานต่างประเทศนะครับแล้วก็ตอนนี้เท่าที่ผมทราบก็มีการประสานงานจากผ่าน
ครับ
TCB นะครับหน่วยงานประสานงานระหว่างไทยเมียนมานะครับ
ครับ ครับ
ที่คนไทยต้องการจะกลับมานะครับในช่องทางด่านชายแดนเนี่ยนะครับ
อืม ครับ
ก็กำลังรวบรวมกันอยู่นะครับเช่นเมื่อวันซืนก่อนผมเห็นเข้ามา4คนนะครับ
ครับ ครับ
ที่ทางจังหวัดเขาประกาศออกมารายงานให้กับสื่อมวลชนทราบก็ปรากฏว่าตรวจหาเชื้อก็ไม่เจอ
ครับ ครับ ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นไม่ใช่ว่า180คนหรือมากกว่านี้มันจะมีโอกาสติดเชื้อเมื่อไหร่แต่ขอให้มันเข้ามาช่องทางถูกต้องกันแล้วกันครับ
โอเคเข้าใจ ครับ ครับ ครับคนไทยที่ไปทำงานอยู่ในวันจีวันนั่นนะครับจะทำงานประเภทไหนอะไรอย่างไรก็แล้วแต่ ไม่สักก็
ครับ
ไม่ไกลสักกันสักเท่าไหร่แต่ที่เขาห่วงคือห่วงคนไทยที่ข้ามไปทำงานอยู่ในบ่อนออนไลน์
อืม
ไอ้บ่อนออนไลน์อย่างไรมันก็ผิดกฎหมายถูกไหมฮะแล้วก็เป็นนโยบายที่ทางการไทยกำลังปราบอยู่ด้วย
ครับ
หลายคนก็กังวลว่าคนไทยที่ทำงานอยู่ในบ่อนออนไลน์ทางท่าขี้เหล็กเนี่ยไม่กล้ากลับเข้ามา
ครับ
หรือถ้าจะกลับก็ต้องลักลอบกลับไม่กล้าเข้ามาตามช่องทางที่จัดไว้ให้เพราะเกรงจะถูกดำเนินคดีเพราะไปทำงานอยู่ในบ่อนออนไลน์ที่ผิดกฎหมาย ตรงนี้อยากจะเสนออะไรกับทางการครับ
ครับ อันนี้นะครับเราก็ต้องประชาสัมพันธ์นะครับว่าเหมือนกับว่าขอให้เข้าช่องทางถูกเถอะจาก หนักก็จะกลายเป็นเบาอย่างนี้นะครับ
อืมอืม
เพราะว่าถ้าขืนคุณ เข้ามาไม่ถูกต้องแล้วถ้าหากว่าคุณติดโควิดเนี่ยถ้าหากผู้ประกอบการที่เขารวบรวมกันเนี่ยถ้าเขา ฟ้องในเป็นคดีอาญาคุณก็หนักเหมือนกันนะครับเพราะ
อืม
ตอนเข้ามาคุณเข้าไปตรวจโรงพยาบาลมันก็รู้อยู่แล้วว่าคุณ ติดโควิดอย่างเงี้ยนะฮะแล้วเขาก็ซักประวัติมัน
อืม
อืม
ก็สืบได้หมดนะครับ
ห้า
อืม
เพราะฉะนั้นผมเนี่ยอยากเชิญชวนนะครับอาจจะให้ทางเจ้าหน้าที่ของภาครัฐนะครับประชาสัมพันธ์เชิงรุกเข้าไปในที่เมียนมานะครับเพราะผมเข้าใจว่าที่ท่าขี้เหล็กกับแม่สายเนี่ยมันก็เห็นกันอยู่นะครับถ้า
ห้า
ค่ะ
เราสื่อสารข้อมูลไปเนี่ย
ครับ
ผมเชื่อมั่นฮะทุกคนกลัวตายหมดอะฮะทุกคนก็อยากทำอะไรที่มันถูกต้องนะครับแต่กลับแลกกับเรื่องความเป็นความตายเนี่ยกับความเสียหายของประเทศแล้วถ้าเราสื่อสารประชาสัมพันธ์ไปผมว่าเข้ามา
ครับ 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 ครับ
ช่องทางถูกต้องครับ
โอเคผมว่าทางการไทยต้องประกาศกันให้ชัดนะ
อืม
คนไทยที่ข้ามไปทางฝั่งท่าขี้เหล็กไปทำอะไรในท่าขี้เหล็ก จะไปทำขาวทำดำอะไรก็แล้วแต่ไม่ว่ากันขอถ้าจะกลับขอให้กลับ
แบบถูกต้อง
ผ่านช่องทางที่จัดไว้ก็แล้วกัน ไม่เอาเรื่องไม่สืบสาวเราเรื่องคุณไปทำงานในบ่อนคาสิโน
ใช่ครับ
อืม
ออนไลน์หรืออะไรอะไรก็แล้วแต่ไม่เอาเรื่องมันจะได้จบถ้าประกาศอย่างนั้นมันอาจจะมีส่วนช่วยนะ
ครับใช่ครับใช่ครับ
อืม ตอนนี้โรงแรมในเชียงรายเป็นไงไหมฮะเห็นว่าถูก cancel ไปเยอะมากเลยเหรอ
60-70% แล้วเหรอคะนับถึงวันนี้ค่ะเร็วมากสัปดาห์ที่แล้วยัง 30-40เลยอืม
โอ้โห วันที่ 29วันที่29 30เนี่ย
ค่ะ
กำลังช่วงนั้นน่ะก็ยังไม่ถึง 10% เลยครับ
ห้า
ค่ะ
แต่พอวันที่1วันที่2ข่าวออกมากันทะลักออกมาเนี่ยตัวเลขมันทะลุไปที่ 40% นะครับ
ห้า
อืม
ณปัจจุบันเนี่ยนะครับผมก็เห็นใจเพื่อนๆ ผู้ประกอบการโรงแรมร้านอาหารนะครับตัวผมเองก็มีโรงแรมมีร้านอาหารด้วยนะครับ
ครับ ครับ
ค่ะ
ก็โดนแคนเซิลไปน่าจะเกือบ 70% แล้วนะครับของจังหวัดเชียงรายเนี่ยนะ
โห
เกือบ 70แล้วเหรอฮะโอ้โห
ครับก็ถือว่าถึง ครับ
ค่ะ
จากการที่เราคิดไว้ว่าเราจะฟื้นตัวนะครับเราจะ
อืม
อืมช่วงนี้พอดีเลยไฮซีซั่น
ฟื้นตัวกลับมาอย่างดีเนี่ยนะครับ
ครับ
อืม
ครับ
ก็มีข่าวประเภทนี้แต่ผมก็ยังดีใจนะฮะทางททท.นะครับก็มีการนำคณะของ
ครับ
นักท่องเที่ยวจากกรุงเทพเข้ามายังพื้นที่ของจังหวัดเชียงรายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นนะครับ
โอเค
อืม
ครับ
แล้วก็มีพรรคพวกเพื่อนฝูงอะไรพวกนี้นะฮะ
ครับ
ก็นำนักท่องเที่ยวเข้ามาเพื่อสร้างความเชื่อมั่นอยู่แล้วก็มีการสื่อสารออกไปว่าเชียงรายเที่ยวได้
ครับ ครับ
นะครับ
ค่ะ
ก็เพียงแต่ว่าปกป้องตัวเองใส่แมสนะครับหมั่นล้างมือ
อืม
อืม
รักษาระยะห่างแล้วก็ไปไหนก็เช็คอินไทย
อืม
โอเค
ชนะอะไรพวกนี้นะครับ
โอเค
ค่ะ
มันก็ไปเที่ยวที่ไหนไม่จำเป็นที่เชียงรายในประเทศไทยทั้งหมดมันก็ปลอดภัยอะครับ
อ่ะ โอเค โอเค โอเค
อืมแต่ต้องดูแลตัวเองอืม
เอาละครับ
ครับใช่ครับ
ค่ะ
เอาละครับก็ขอเป็นกำลังใจครับคุณกิติฮะขอบพระคุณครับ
เป็นกำลังใจให้หนึ่งนะคะ
ครับ ครับขอบคุณครับสวัสดี
ขอบพระคุณครับ
ค่ะ
ครับ
คุณกิติทิศกุลนะคะที่ปรึกษาสมาคมสหพันธ์ท่องเที่ยวภาคเหนือจังหวัดเชียงราย
ครับ คือคนไทยที่ข้ามไปทางฝั่งท่าขี้เหล็กไม่ได้ทำงานในวันจีวันอย่างเดียวนะ
บ่อนก็เยอะไปเล่นก็เยอะ
ในวันจีวันน่ะ มันก็มีตั้งแต่เทค คาราโอเกะ
อืม
แล้วก็คาสิโนอยู่ในตึกเดียวกันนี่แหละแต่คนละชั้นคนละฟลอร์
อืม ค่ะ อืม
ขณะเดียวกันในท่าขี้เหล็กมันมีมากกว่าวันจีวันมันก็จะมีบอทออนไลน์คือบอทออนไลน์ทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยเขาหนีการกวาดล้างเขาก็ไป ตั้งศูนย์บัญชาการไปรับแทงกัน
ฝั่งพม่า
ไปตั้ง
ฝั่งโน้น
เซิร์ฟเวอร์กันไปตั้งอะไรต่อมีอะไรกันทางฝั่งท่าขี้เหล็ก
ใช่
เขาบอกว่าคนไทยที่ข้ามไป ทำงานในการดูแลบ่อนออนไลน์ทางฝั่งท่าขี้เหล็กต่อวันนะ วัน peak ๆเนี่ยวันหนึ่งเป็นพันคนนะ
อืม โอ้โห นั่นสิ
ก็คงจะต้องประกาศกันให้ชัดว่าคุณไปทำอะไรทางท่าขี้เหล็ก ไม่สืบสาวราวเรื่องไปทำบ่อนออนไลน์ก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าจะกลับขอให้กลับ
ยกผลประโยชน์ให้หมด ช่องปกติ
ตามช่องทางที่จัดเอาไว้ให้ก็แล้วกันจะได้ตรวจโรค
จะได้กักตัวตรวจโรคได้อืม
จะต้องประกาศกันให้ชัดเลยนะครับตรงนี้น่ากลัวที่สุดเลย
อืม อืม
อันนี้ไปโผล่ที่ประจวบคีรีขันธ์อีกละ
เห็นบอกเมื่อวานมีก็ไปจับได้ลักลอบเข้ามาเหมือนกันด่านธรรมชาติเหมือนกันอืม
ระนอง
นั่นด้วยเดี๋ยวลองต้องสแกนให้หมดนะคะต้องสแกนเมืองกาญอีกจังหวัดหนึ่งยังไม่เห็นข่าวนะเราก็ไม่แน่ใจ
เมืองกาญ หวาดเสียวน่ากลัว
เพราะเขาอาจจะหนีจากแม่สอดใช่ไหมก็อาจจะไปตรงนี้แทนอืม